ถ้าเปลี่ยนตึกมันจะเอาสลิงไว้เอง เล็งข้างหลังไททันไว้ครับจะเล็งตรงปากนี่นี่ถ้าเล็งข้างหลังมันพันทันที อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกม Attack on Titan แบบเบาๆสำหรับเล่นแก้เครียดนะครับผม เป็นแบบสติ๊กนะครับผม แบบไททันนะครับ Stick of Titan โอ้โห เกมก็เป็นนั้นแต่มันมันจริงนะ มันแก้เครียดได้ เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันเลยดีกว่า ผมขอตัวโหลดก่อน ครับ ตอนนี้ก็เข้าอยู่ในเกมแล้วนะครับผม ขอปิดเสียงไว้เพื่อปิดเสียงเกมไว้เพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์เหลือบางอย่างนะ หลักการเล่นนะผมกดไปแล้ว Defense Titan อ๋อ นี่เป็นให้เราเลือกโหมดนะผมเราเป็น เรา easy mode พอ ก็หลักการเล่นนะครับนี่คือ การกระโดด ทำไมเนี่ยคนมองจะมองเห็นภาพไหมเนี่ย นะครับถ้าแตะหน้าตัวละแตะหน้าตัวละครมันจะวิ่งข้างหน้าถ้าแตะหลังตัวละครไปข้างหลังแต่เข้ามาคือโดดคือจะ มันจะการเล่นเข้าใจไหมนั่นแหละ ไปเรื่อยถ้าเปลี่ยนตึกมันจะเอาสลิงไว้เอง เล็งข้างหลังไททันไว้ครับจะเล็งตรงปากนี่นี่ถ้าเล็งข้างหลังมันพันทันที เนี่ยกระโดดแตะ อืมเข้าใจนะเออเราต้องลองดูเนี่ยถ้าโดนปากเนี่ยปุ๊บ คือตายเห็นไหม ทำไงก็ได้ครับให้ไม่ให้โดนปาก ครับผม มันนะแก้เครียดได้ ขอบคุณครับสั้นๆง่ายๆไปดีกว่าไป คนลองโหลดเล่นเองเถอะ